สวัสดีค่ะพี่น้องป้องกกพี่น้องป้องปายนะคะ วันนี้เรานะคะ เอ่อเข้ามาออดิชั่นน้องๆลูกๆนะคะ เดี๋ยวแม่พรสิพาพี่น้องไปเบิงว่ามีนักร้องผู้ใดแน่มาค่ะ ตอนนี้มาว่าท่านได้เบิดนะคะ แต่ก็มาทยอยมาเรื่อยๆไปมาเข้ามาหูจักกับนักร้องหลายๆคนพี่น้อง
อืม
นี่เรามารู้จักกับ มารู้จักกับน้องน้องน้องบนก่อนนะคะหนูบนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สุวิมลเสียงระฆังทองนะคะ
สุวิมลเสียงระฆังทองค่ะ
สวยบ่พี่น้องสวยบ่
ถอดแมสบ่ได้แม่นบ่ บ่ได้ <laughs> ปิดแมสไว้ก่อนค่ะ มื้อนี้ก็มีโอกาสค่ะ
ค่ะ
มาออดิชันกับคุณแม่นะคะ
อืมค่ะ
ที่บ้านแพงของเรา ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่เลยค่ะแม่
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็
นะคะ
ลองดูนะคะ
ใช่ก็ดีใจพี่น้องยินดีต้อนรับนะคะ
<laughs>
ลูกๆนะคะมื้อนี้เอ่อจริง ๆ แล้วพรพิรดีนะคะ พี่น้องฮู้จักอยู่ว่าเสียงน้องๆเป็นจั่งใดนะคะ เรารู้ว่าเสียงเป็นยังไงแต่
ต้องมาเหมือนเดิม <chuckles>
เราอยาก อยากเอามาหนึ่งมามาให้รู้จักกัน
ค่ะ
มาออดิชั่นอยากให้อ่า
ดูบรรยากาศสด
ได้
ๆ
ใช่ๆมาดูบรรยากาศสดๆแล้วก็ได้มารู้จักกันเอาไว้แล้วก็เราก็สิได้มาเอ่อปฐมนิเทศแล้วก็วางแผนกันหลายๆอย่างเพื่อเราจะได้ทำกลุ่มปิดในโอกาสต่อไปพี่น้องเราเนาะ
แม่น ค่ะ แม่น
นะคะรู้จักว่าน้องๆทุกคนเสียงดีแต่พี่น้องติดตามนะคะว่าอีกจักหน่อยสิไปออดิชั่นว่าทุกคนจะเป็นอย่างไรค่ะแต่คิดว่าตื่นเต้นแน่นอนนะคะ
ปกติไปรำบ่ตื่นเต้น <laughs> แต่ลอง
<laughs> ปกติบ่ตื่นเต้นแม่นบ่แต่ว่าคันมาจั่งซี้ส่วนมากตื่นเต้นแม่นบ่
แม่นค่ะปกติไปรำบ่ตื่นเต้น แม่น ค่ะ
อืมเพราะว่าได้มาเจอเพื่อนใหม่ๆด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่าได้มาเจอเพื่อนใหม่ๆ
แม่นค่ะ
อืมโอ้โฮเห็นว่าน้องๆหลายหลายคนกำลังมาพี่น้องเรานะคะ
กำลังมาค่ะกำลังมาบรรยากาศสด ๆ เลยค่ะ
สวัสดีค่ะลูกนะคะเป็นไดไปร้านค้ามาบ่ลูก
ไม่ไม่เจอร้าน ว่าสวัสดีร้านค้าครับเนี่ยร้านค้าปิดทุกร้านนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะร้านค้าปิดทุกร้านอืมนี่นะคะ
อีกสักครู่ค่ะ ได้ชมแน่นอน
โอเคสักครู่ได้ชมแน่นอนนะคะเดี๋ยวเอ่อสิให้น้องๆกินข้าวพี่น้องรับประทานอาหารเสร็จแล้วก็เราก็สิทำพิธีขอพรจากแม่นะคะ
นี่ยังเพิ่นว่ามีพอดังมาแล้ว
ให้น้องๆไปรายงานตัวให้คุณแม่ได้รู้จักนะคะว่ามีผู้ใดแหน่มาจากไสแหน่เนาะลืมถามว่าน้องน้องหนูบนเดินทางมาจากไสไสลูก
อยู่ จริง ๆ แล้วอยู่ใกล้คุณแม่มากเลยค่ะ
อืม
จากบ้านมาหา หาแม่อะค่ะ คือตรงมาอย่างเดียว สามสิบหก กิโล
โอ้ไม่ไกลนะคะลูกไม่ไกล
ใช่ ค่ะใกล้ๆ ค่ะ สะดวกสบายค่ะไปมาง่าย
นี่ล่ะหนึ่งที่ว่าแม่แม่รับหนึ่งก็คือเดินทางสะดวกไปมาหาสู่กันง่ายถ้าไกลเกินไปหลายแม่ก็คำคำว่าเดินทางเนาะ
<chuckles> แม่น ๆ ค่ะ
มันก็ลำบากพี่น้อง
แม่นค่ะ อันนี้อยู่ใกล้ๆคุณแม่ค่ะสะดวกสบาย
อยู่ใกล้กันนำนะคะ อยู่ใกล้สะดวกสบายด้ว่ยค่ะห่วงหนึ่งการเดินทางสองทุกมื้อนี้มันก็นู่นนี่นั่น
ใช อืม
แม่นบ่ล่ะมันก็หลายๆอย่างพี่น้องเราก็รู้จักเนาะเข้าใจพี่น้องอันนี้คืออยู่ใกล้ด้วยแล้วก็แล้วก็เอ่อน้องๆน้องเขาก็มีมีผลงานอยู่แล้วนะคะเอ่อน้องเขามีผลงานอยู่แล้ว
หลายปัจจัยใช่ ฝากฝากติดตามค่ะ ต่อไป
อืม
ก็ต้องได้ ต้อง ด ต้องละ ต้องได้เป็นครอบครัวเดียวกัน <laughs> ต้องได้เป็นครอบครัวเดียวกัน
ใช่ๆๆๆๆนะคะ เออแล้วก็ฝากติดตามผลงานเอ่ เทิงเวทีเลยเนาะ
<chuckles> ค่ะ
มั่นใจว่าว่าน้องเขาทำได้ใช่ใช่ใช่ค่ะ
<chuckles> ค่ะ ตรงนี้เลย <laughs> ลองดูค่ะ
มั่นใจว่าเออ มั่นใจว่าทำได้ค่ะ
ลองดูค่ะ ลองดู
<laughs> ขอบคุณค่ะลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวรอออดิชั่นนะคะ <laughs> โอเคค่ะ หลังจากพี่น้องนะคะได้รู้จักเอ่อฝ่ายฝ่ายหญิงเราแล้วนะคะฝ่ายเอ่อทีมงานสาวๆบัดนี้เราเข้ามารู้จักกับน้องๆเอ่อฝ่ายชายน้องๆวัยรุ่นรูปหล่อหลายท่านเลยนะคะอ่ะรายงานตัวลูกท่านแรกค่ะลูก
สวัสดีครับ ไก่ กนกพลครับ มาจากอุดรครับ
อือฮึโอเค คนนี้ค่ะลูก
ครับผม ฟุก ณัฐพลครับผมมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับอ่ะต่อไปค่ะลูก
คนขับรถครับ
อ๋อเหรอ
<chuckles> ครับ
จั่งซี้แหล้วเห็นบ่เพราะว่าแม่ไม่รู้นะ เพราะว่าเพิ่งเจอกันครั้งแรกเนาะพี่น้องเราเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะถ้างั้นเอาสัมภาษณ์น้องคนนี้ก่อนแล้วกันเวลามาจากอุดร
ก็มาจากอุดรครับ
ครับเอ่อแม่พรอยากรู้ว่าก่อนก่อนจะมาออดิชั่นเนี่ยหนูมีประสบการณ์บนเวทีคณะอะไรบ้าง
อ๋อ ก่อนหน้านั้นผมเป็นพระเอกหมอลำอยู่คณะมิตรสยามครับ แล้วก็เป็นนักร้องสังกัดอยู่ค่ายเพลงนาทาม
อืม โอ
แล้วก็ห้ลังจากที่อยู่นาทามเสร็จแล้วผมก็ออกมาเป็นหมอลำซิ่ง เป็นหมอลำกลอนประยุกต์ครับ
โอ
ค้รับ นั่นล่ะครับ
ก็เลยประสบการณ์ตรงนี้ก็คือก็คือโอเคแล้วเนาะ
ครับ
แม่ก็เลยแม่พรบ่ได้ห่วงว่าหน้าเวทีประมาณใดเนาะเพราะว่าเขามีเขามีประสบการณ์แล้วนะคะ แล้วก็เสียงก็บ่ต้องห่วงเพราะว่าอ่าที่ว่าเอามาออดิชันนี่บ่แม่นหยังเดะพี่น้องเราอยากให้มาเอ่อรู้จักมามารวมตัวแล้วก็ได้มารู้จักเพื่อนๆเพื่อนๆศิลปินด้วยกันค่ะนะคะ
อยากมา ครับมารู้จักกัน ครับ
แล้วก็เอ่อออดิชันก็คือ วันวันนี้ออดิชันนะคะ แต่พรุ่งนี้เราจะปฐมนิเทศนะคะสิได้แต่งหน้าแต่งตานะคะ แต่งหน้าแต่งตานั่นก็คือที่ที่ว่าไม่ไม่ไม่โปรโมตอะไรมากมายก็เพราะว่ารูปที่น้องๆส่งมาให้ ก็คือบางคนบางคนก็บ่บ่ชัดพี่น้องบางคนก็ใช่มันมันภาพมันออกมาไม่สวย
มัน บางคนก็มืด
ก็เลยคิดว่าอ้าวบ่บ่โพสต์ดีกว่านะคะ โพสต์เฉพาะภาพที่มันดูดีนะคะ ก็เลยคิดว่าพรุ่งนี้เราจะแต่งตัวแล้วก็ถ่ายรูปใหม่กันทุกคนนะคะ
ครับ
อ่า ถ่ายรูปใหม่กันทุกคนค่ะมื้อนี้มาร่วมตัวกันแม่พรก็สิได้รู้ว่า วันนี้มากี่ชีวิตนะคะ มากี่คนค่ะที่ที่ที่แม่พรเลือกเลือกไว้นะคะ คัดคัดไว้ หรือว่าบางคนอาจจะแม่แม่พรอาจสิบ่ได้เขียนชื่ออาจสิอาจสิสมัครนำพ่อพ่อผู้ใหญ่เพิ่นนะคะ หรืออาจสิเล็ดลอดมาเอ่อแม่แม่บ่ได้อ่านแชตหรือหรือตั้งใจมาจั่งซี้ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับลูกๆนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาจะได้ออดิชันจะได้รู้จักว่าผู้ใดเสียงประมาณใดเนาะพี่น้องเราเนาะอืม น้องมาจากอุดรค่ะเห็นบ่แล้วก็
ครับ
อ่า คนต่อไปค่ะลูก
ครับผม
มาจากกาฬสินธุ์แม่นบ่ครับ
แม่นครับแม่
โอเค แล้วตัวเองมีประสบการณ์เวทีไหนบ้างคะลูก
ก็ผ่านมาหลายเวทีเลยครับแม่ ก็คือครอบครัวนี่ต้นตระกูลนี่เป็นหมอลำทำนองกาฬสินธุ์เก่าแต่ใดแต่ไรล่ะครับแม่อยู่ฟ้าสีครามครับผม
โอ้ฟังเสียงเป็นตาลำม่วน
สมัยแต่กี้ครับ
<laughs> ฟ้าสีคราม
แม่นครับแม่
เออเนาะ
ก็เปลี่ยนจากหมอลำเรื่องก็รับลำซิ่ง เราแบบว่าปู่ว่าเอาหลายหลายทางจั่งซี้นะครับ ปู่ก็บอก
อืม
เอาลำเรื่องพร้อม ลำซิ่งพร้อม ลำกลอนพร้อมจั่งซี้นะครับ ให้มันเป็นซุทางว่าซั้นแหม
อืมค่ะลูก โอเค เจ้าของก็เลยจับทุกอย่าง
แม่นครับแม่
ก็คือ ก็คือบักหล้าสิเก่งหลายๆทำนอง
ครับ
เทิงลำซิ่งเทิงลำสาร
ครับ
ทำนองสารคาม
สารคามก็ได้ครับ กาฬสินธุ์ก็ได้ครับ
กาฬสินธุ์ก็ได้ ลำเพลิน
แม่นครับ ลำเพลินก็ ก็พอได้อยู่ครับแม่แต่ว่าก็บ่เก่ง <laughs>
โอเค <chuckles> นั่นล่ะ คือ คือคือ คือถ้ามีต้นเสียง หรือถ้ามี ถ้ามีเขาเอิ้นว่าประสบการณ์ทาง ทาง ทางวาด วาดลำแล้ว
ครับแม่
หัดลำเพลินบ่ยากเดะลูกลำเพลินของเรามันจะฉีกแนวออกจากทำนองกาฬสินธุ์กับสารคาม
ครับ ครับ
มันจะฉีกออกนิดเดียว แค่ว่าเรา เรา เราฟังทำนองแล้วก็เอื้อน มันจะมีหม้องเอื้อนที่ว่าแตกต่างกันนิดเดียว
แม่นครับ แม่นครับ
ก็อาศัยให้แม่นี่ล่ะมาสอนลำเพลิน
ครับ นั่นแหละลูก ก็คือว่า ก็ ก็แม่สิ สิ สิเอาคนที่แบบว่า เอ่อ น้องที่มีประสบการณ์แล้วอะไรประมาณนี้ คือเราสอนกันง่าย ถ้าเป็น ถ้าเป็นแบบว่า มาเป็นโรงเรียนฝึกสอนเลยเนี่ย แม่จะรับคนที่ไม่มีประสบการณ์เลย อันนั้นคือโรงเรียนฝึกสอน ก็คือสอนจนเป็น สอนจนอันนี้นะ แต่ว่าตรงนี้เรา เรา เราข้ามตรงนั้นมาแล้วลูก ข้ามตรงโรงเรียน โรงเรียนฝึกสอนมาแล้ว โรงเรียนสอนจะไม่มีนะคะ เพราะว่าคันโรงเรียนสอนแม่จะรับเฉพาะตรงนั้น แต่ตรงนี้ก็คือเอาคนที่มีประสบการณ์แล้ว แล้วแค่มาบอกทำนอง น้องก็สิได้เลย เพราะว่าเรา เราเคยรำมาแล้วนะลูก
แม่นครับ
รำขอนแก่นเป็นก็ ก็ถือว่าเคยรำมาแล้ว
แม่นครับ
แค่เรามาเปลี่ยนแค่ทำนองเฉยๆ
แม่นครับ
อ่า เรามาเปลี่ยนแค่ทำนอง มันก็ได้แล้ว ประมาณนี้พี่น้องเรานะคะ น้องนี่ก็ถือว่ามีประสบการณ์ เป็นครอบครัวหมอลำเหรอติลูก
ครับ แม่นครับแม่ ลุงก็สมัยแต่กี้ช่วงดังดังก็คือเล่นเป็นเงาะป่า
โอ้
ลุงเล่นเป็นเงาะป่าคณะฟ้าสีครามครับผม
อืม
ก็แบบว่าต้นตระกูลนี่ปู่ก็เป็นหมอลำ ปู่ก็ลำเท่าซุมื้อนี้ครับ ปู่ซุมื้อนี้ก็อยู่นำวงเอม อภัสราครับผม
โอ้ ติลูกอืม
แม่นครับ แต่กี้ปู่ก็อยู่นำ
ๆ ๆ
อั่น คุณพ่อสมจิตเพิ่นก็เลยย้ายนะครับ
ค่ะ
ผมก็มาเป็นหมอลำกลอนรับเมาะเมาะแมะแมะจั่งซี้ล่ะครับช่วงนี้ครับ
เออ ๆ ๆ ดีแล้วลูก ดีแล้ว ดีแล้วนะคะ บัดทีนี้เราก็สิ เอ่อ หลังจากออดิชันมาพบปะกันได้รู้จักกันแล้ว ก็คือเราก็สิได้วางแผนหลายหลายอย่างต่อไปลูก ว่า
ครับแม่
แม่ก็อยากให้พี่น้องเห็นผลงานเรา อยากรู้ อยากให้ทุกคนรู้ว่าเราประมาณไหน แต่ว่าตอนนี้ ตอนนี้คือแม่พรสิบ่ทันได้ยกย่องผู้ใด สิบ่ทันได้ว่าผู้ใดประมาณใด ให้พี่น้องฟังเองนะคะ ให้ ให้ อยากให้พี่น้องตัดสินเองว่า เออ ผู้นี้ อุ๊ย อุ๊ย ผู้นี้มาเสียงดีแท้จั่งซี้นะ คือแม่อยากให้พี่น้องเพิ่นฟังเองนะคะ แล้วก็ดูผลงานตอนอยู่บนเวทีด้วยนะคะ อ่า เนาะ ขอบคุณหลายๆลูกน้องนัทณัฐพลนะคะลูกใช่
ครับแม่ ฟลุ๊คณัฐพลครับผม
เออ น้องฟุก
ฟลุ๊คณัฐพล
น้องฟุก น้องฟุก แล้วก็น้อง
ไก่กนกพล
ใช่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 ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะลูกเดี๋ยวเราเจออช่วงออดิชั่นค่ะลูก
ขอบคุณครับ
อือฮึ สวัสดีค่ะพี่น้องเฮ้านะคะ เดี๋ยว เอ่อ หลังจากที่รู้จักกับน้องๆทางครูบาวเฮาหลายๆคนนะคะ วันนี้นะคะ อันนี้ ส่ำลูกส่ำหลานเดะพี่น้องอีหล่ารายงานตัวลูก
สวัสดีค่ะ น้องน้ำ รุจิรดาค่ะ ก็อยู่บ้านแพง เป็นลูกเป็นหลานบ้านแพงเรานี่ล่ะค่ะ
อือฮึ เป็นลูกเป็นหลานบ้านแพง ทั้งๆที่แม่พรบ่รู้จักเดะว่า อ่า ลูกหลานบ้านแพงเสียงดีเนาะ เพราะว่าเห็นแต่ เห็นแต่เพิ่นน้อยน้อย <laughs> บ่ บ่รู้ว่าเพิ่นรำเป็นเนาะพี่น้องเราเนาะ นะคะ พอแต่นัดมาก็เลย อ๋อ เพิ่น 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 อ่า เพิ่นแชตมา มาสมัคร แล้วก็ส่งเสียงร้องมาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เออ ส่งเสียงร้องมา ไปไปมาเป็นลูกหลานเจ้าของ เห็นตั้งแต่น้อยน้อยพี่น้อง เห็นตั้งแต่แต่กี้แม่พรเห็นอั่นยายบนเนาะเลาอุ้มอีหล่าอยู่คุ้มนี้ <laughs> อยู่คุ้มนี้เลยเดะพี่น้อง
แม่นค่ะอยู่นำยายบน อยู่ กลุ่มนี้ค่ะ
อยู่คุ้มหมู่สิบสี่นี่นะคะ เห็นแต่เพิ่นน้อยน้อยอุ้ม ยายอุ้ม อั่น ซื้อขนมเป๊ปซี่เป๊ปซี่แต่กี้น้อยน้อยนะคะ
แม่นค่ะ
เดี๋ยวนี้เป็นสาวแล้วพี่น้อง อีหล่าได้จักปีแล้วฮึ
ได้สิบหกปีค่ะ
สิบหกปี พี่น้องเห็นบ่
สิบหกปีแล้ว
ตั้งแต่สิบหกปีที่แล้วนะคะ นี่แม่พรเห็น เห็นอยู่คุ้มนี่เลยเนาะ เด็กน้อยใหญ่ไว
ก็มาเบิ่งแม่พรซ้อม
อืมใหญ่ไว
ก็
อืม วันนี้ เอ่อ มั่นใจไหมลูกออดิชั่น
มั่นใจ
มั่นใจ <laughs> อ่า
<chuckles>
เต็มที่เนาะลูกเนาะ
แต่ก็ติ แอบตื่นเต้นนิดหนึ่งค่ะ
อ่า แอบตื่นเต้นนิดหนึ่งนะคะ ยังเรียนอยู่บ่ลูก
เรียนออนไลน์ค่ะเรียน
โอ้เรียนออนไลน์ ใช่ๆๆๆยังเรียนออนไลน์นะคะ เออ ตั้งใจเด้อลูกเด้อ จ้ะลูก ตั้งใจ ตั้งใจ แล้วก็ แล้วก็ฝากนะคะ ฝากน้อง น้องน้ำนะคะ น้องน้ำ ชื่อจริงอะไร อะไรนะลูก
รุจิรดาค่ะ
นุจิรดา จ้ะลูก ฝากน้องน้ำด้วยนะคะพี่น้อง วันนี้เขาออดิชั่น เสร็จแล้วปุ๊บ พี่น้องถ้าเบิ่งผลงานเขาว่าบนเวทีเขาจะประมาณไหนนะคะ เอ่อ อยากฝากพี่ฝากน้อง อันนี้ถือว่าเป็นลูกไทบ้านแพงเลยลูกหลานเราเลยพี่น้อง ลูกหลานสาวน้อยนะคะ วันนี้น้องมาร่วมในหมอลำเพชรลำเพลินค่ะนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอเคนะคะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งน้องๆหลายๆคนนะคะ มีใครบ้างค่ะ